อัปเดตเงินประกันรายได้ข้าวปี 65 เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ธ.ก.ส.โอนเงินวันไหนบ้างเช็คที่นี่ กสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร รายงานความคืบหน้าการโอนเงินประกันรายได้ข้าวและเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยวันนี้วันอังคารที่ 22 พฤศจิกายน 2565 แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ ตรวจสอบแล้วอัปเดตประกันรายได้ข้าวปี 65 เงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ธ.ก.ส.โอนเงินเช็คสถานะกระทรวงการคลังและกระทรวงพาณิชย์ สรุป ตรวจสอบให้ง่ายๆ เช้านี้อัปเดตล่าสุดกรณีเงินประกันรายได้ข้าวปี 65 และเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ธ.ก.ส.โอนเงิน เช็คสถานะกระทรวงการคลังและกระทรวงพาณิชย์แล้ว ตอนแรกนะครับกระทรวงพาณิชย์ ทำตัวเลขเงินส่วนต่างราคาโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2565/66 เสร็จแล้วประกาศจะมี การเกษตรกรผู้ปลูกข้าวได้เงินโอนเข้าบัญชีครั้งแรก วันที่ 22 พฤศจิกายน 2565 นะครับ แต่ต่อมาเมื่อวานนี้นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังฐานะประธานคณะกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธ.ก.ส.เปิดเผยว่า ตามมติคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติโครงการประกันรายได้ข้าวปี 2565/66 วงเงินรวม 8.1 หมื่นล้านบาทเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรจำนวนกว่า 4.68 ล้านครัวเรือนนั้น บอร์ดธ.ก.ส.ได้อนุมัติการจ่ายเงินงวดแรกในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2565 วงเงิน 10,000 ล้านบาท ช่วยเหลือเกษตรกร 800,000 ราย เงินช่วยลดต้นทุนการเพาะปลูกไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 20 ไร่ โอนเงินวันที่ 24 พฤศจิกายนเป็นงวดแรกนะครับ อย่างไรก็ตามหากนัดโอนเงินวันที่ 24 พย 2565 นะครับ เกษตรกรชาวนาต้องรู้ว่านะครับธ.ก.ส.จะใช้เวลาโอนภายใน 3 วันซึ่งบางรายอาจได้เงินในวันที่ 27 พฤศจิกายน 2565 ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกันและถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ